เอ้ยอีนี้ไม่โดนโดนโดนโอ้โหเนี่ยเปิดโปร
เออ
โอ้โหตาย
อย่างเงี้ย นี่ไง
โอ้บาตาย
ไอ้เหี้ยลอดช่องไปโดนเฟอร์บี้ตายลูกมันมาตีกู
อีกที่เออสนับสนุนทีมไฟเพอร์เฟกต์เพอร์เฟกต์ได้ปะล่ะต้องได้แล้วล่ะอือหือมันทุกเม็ดเก่าแก่มันทุกเม็ดโดน
วายอายว่ะ
ต้อง
ในป้อมก็ไม่รอดอ่ะ
สวย
ตายไปซะไอ้เหี้ย นี่ นี่
นาตายา
หน้าตาแย่
เพิ่งมาจากบ้านครับก่อนพี่เปิ้ลมาล่ะ
ก็ triple อยู่อ่ะ
นี่ไม่ค่อยขิงเลยอ่ะ
ต่อแล้วอ่ะ โหถ้ามึงฆ่าไม่ได้ไปลาหมาบวชเลยหยอดดีใช้ได้
นาตายาเก็บสี่แล้วอะเอาไง
เชี่ย
รอเดี๋ยวคิวเลนแม่งก็มาวิ่งผ่าหมากโดนนั่นน่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยนัดแรกกูคิดว่าแบบเออมันก็คงจะกลับแล้ว สิงปืนไว
อืม เอ้าโหเอ้ย เวลาละนี่ โอ้
แม่งน่าจะไปวาร์ปโคตรลึกอ่ะ กูดูทรงละ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
มันวาร์ปตรงนั้นอยู่อีกอ่ะ
You have defeated an สวย
เพจ
ริเวอร์แล้วว่า อุ๊ยมีอันตีแล้วเออ อยากหยอดยอนว่ะ โอ้โห
ยิงแบบโนโคกแม่งเลยจบ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.